ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะต่อกันเลยแดนเซอร์แป๊บนึงครับเมื่อกี้มี
ดวงนะคะที่มอบให้ลูกชายนะคะแม่แม่เอฟ ซี
แม่แม่
ทุกคนนะคะสามารถมอบดาวเป็นกำลังใจลูกชายได้นะคะแม่
ให้มาแป๊บนึง อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล เลยต้อง
มอบดาวให้ลูกชายได้นะคะ
ใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือไว้อย่าให้ลอยนวล นะ อ่ะ ให้พี่ๆทุกคนเลย นะครับขอบคุณมากๆครับขอเสียงตบมือให้กับ ขอเสียงตบมือให้กับ อ่ะขอเสียงตบมือให้กับแดนเซอร์ของน้องเรวหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสนุกไหมครับ สนุกใช่ไหมแต่ช่วงต่อไปนี้จะสนุกยิ่งกว่าครับเพราะเพลงนี้ครับเจ้าภาพขอมาฮะ เดาครับ ของแท้ไหนใครเคยฟังบ้างครับของแท้ก็จะมี รุ่นใหม่ซะส่วนใหญ่ครับที่เคยฟังนะเพลงนี้เป็นเพลงของพี่แจ็คแป๊คโฮครับ เขาเล่นกับพี่ศิลปินท่านหนึ่งครับผมก็วันนี้นำมาร้องมอบความสนุกให้ทุกคนครับมาฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของแท้ ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะแกโคเทนะแกเทสุดแถวบ้านฉันมองจะรู้แกเทจริงนะแกเทสุดแถวบ้านฉันมองมายุดแกเทจริงนะโป้ยเลยติงนังนังติงนังโป้ยเลยสกปรกจริงของแท้บอกเลยละของจริงอ่ะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะกูจะของจริงกูจะของแท้มึงต้องโดนสุดตีนกูแน่กูจะทีแพ้กูจะทีแน่มึงต้องโดนกูทีหน้ากูแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูจะของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไม่หลอกมึงก็มาทั่วกูจะทีบหน้ามึงมึงก็มารั่วคนกระโถกโดนกระแทกกูทีบหน้ามึงแล้วก็ลุกมากระแทกแทกหน้าแล้วกูดึงมากระแทกฟันหน้าแล้วก็ลุกมากระแทกแทกหน้าแล้วยกมากระแทกกระเชาะแล้วกระเชาะแล้วกระแทกกระโถกกระถากกระโถกกระแทก ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะโซโล่ ต้องขออภัยในเนื้อหาเพลงด้วยนะครับผม สภาพขอมาจัดให้นะครับผม เฮ้ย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 ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะแกโคตรเทนะแกเทสุดแถวบ้านฉันมองสะดุดแกเทจริง นะแกเทตูดแถวบ้านฉันมองไม่หยุดแกเทจริงนะโปยเลยติงนังนังติงนะโปยเลยถึงกระโปงลิงของแท้บอกเลยละของจริงของอ่ะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะกูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนถูกไอ้กูแน่กูได้ทีแพ้กูได้ทีแม่มึงต้องโดนกูทีหน้าก็แท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูจะของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไม่เรามึงก็มาทั่วกูจะทีหน้ามึงไม่อย่ามารั่วคนกระโถกโดนกระแทกกูทีหน้ามึงแล้วก็ลุกมากระแทกแทกหน้าแล้วก็ดึงมากระแทกฟันหน้าแล้วก็ลุกมากระแทกฟันหน้าแล้วก็เชาะมากระแทกกระเชาะแล้วก็เชาะแล้วกระแทกกระโถกกระทากระโถกกระแทก ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะเอาของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะยังไงฮะมาถ่ายรูปหน่อย อ่ะเจ้าภาพอยู่ไหนครับขอเห็นหน้าเจ้าภาพหน่อยครับคนขอเพลงอยู่นี่นะถูกใจนะครับโอเคนะ โอเคนะฮะอยากฟังอีกรอบไหมงานหน้าเลยครับพรุ่งนี้ที่จันทบุรีฮะ อ่ะพรุ่งนี้ที่จันทบุรีใครไปบ้างฮะขอดูมือหน่อย อ่ะจันทบุรีก็จะมีข้างหน้านี้ที่ไปนะโอเคเจอกันนะครับทุกคน นะ ยังไงฮะ
ข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้า
ข้างหลังไปข้างหน้าไม่ได้ไป ที่โซนที่ยืนอยู่เนี่ยผมเรียกว่าข้างหน้าทั้งหมดเลยแล้วโซนที่นั่งอยู่เนี่ยผมเรียกว่าข้างหลัง นะเข้าใจตรงกันนะมีปีกด้วยขอบคุณมากๆครับโอ้โห อะไรนะฮะ ขอบคุณครับโอ้โหให้ผมบินอีกแล้ววันนี้ โอ้น่ารักมาก โอ้โห
อ่าอันนี้ปีกจากแม่ติ๊กนะคะอเมริกานะคะมอบให้ลูกชายนะคะแม่ส่งตรงมาจากเมืองนอกเลยนะคะสำหรับปีกอันนี้นะคะขอบคุณแม่ติ๊กด้วยนะคะแม่
ผมต้องขอขอบคุณมากๆวันนี้ไม่คิดว่าจะมีปีกมาให้กับน้องเลโออีกขอบคุณมากๆนะครับอะไรนะฮะ
อย่าบินหนี
อย่าบินหนีไปไหนนะครับ แม่เด็กใหม่เพิ่งได้ปีกมาก็ยังบินไม่แข็งไม่มีทางบินหนีไปไหนอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับช่อเงินด้วย นะฮะ นะครับขอบคุณครับ อ่า สามสิบยังแจ๋ว ขอบคุณครับ เอาพอทราบอายุฟันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบเอาสามสิบทำไมยังสวยนี่บอกเลยว่าเพลงนี้ถ้าใครอยากฟังเพลงเต็มและอยากสนุก พรุ่งนี้ครับแต่ว่าใครไม่ว่างไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าถ้าใครไปเนี่ยไปได้นะครับ พรุ่งนี้สนุกแน่นอนครับพรุ่งนี้สามสิบดังแจ๋วนะครับผมได้ฟังแน่นอนครับพรุ่งนี้ที่จันทบุรีนะครับใครว่างก็ไปสนุกด้วยกันได้นะครับพบกับศิลปินสามท่านครับมีผมน้องลีโอครับพี่ซันนะครับไมค์ทองคำแล้วก็พี่แก้มไหนใครรู้จักพี่แก้มบ้าง พี่แก้มไมค์หมดหนี้พี่แก้มสุพิศรานะฮะไปฟังเสียงเพลงเพราะๆจากพวกเราสามคนได้นะครับพรุ่งนี้นะฮะ อ่ะเพลงนี้ครับ ลืมพูดซิปฮะ เชื่อว่าทุกคนเต้นได้ฮะขยับโยกย้ายเซลพร้อมกันป่ะ เฮ้ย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  แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกติดโบหุ่นมาโชคือขับแพ้น้ออายต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้น้อ โอ้ โอ้ละนา เฮ้ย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 เชื่อ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมอกสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวรออกสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวรอโอ้พอคุณลูกหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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  เชื่อ แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกติดบ่หุ่นมาโจคือขับแท้นออายต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้ละนะ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมอกสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวรออกสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวรอโอ้ก็คุณลูกหลอ ลืมหัวสิบลืมหัวสิ โอ้ เฮาละนะ โอ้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 ลืมหมูสิบลืมหมูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหมูสิบลืมหมูสิบลืมหมูสิบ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 โอ้ เฮาละนะ ลืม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 หมูสิบลืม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 หมูสิบลืมลืมลืมหมูสิบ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  ขอบคุณครับ เหนื่อยกันหรือยัง